ไม่มีการคุยอะไรกัน
อ๋อ
แต่ว่า ท่านก็ลืมหลับตามาลืมตามั่ง ตอนหลับตาไอ้ที่ลืมตาเพราะว่าไอ ร้อนของไฟมันมาทางท่าน
อ๋อ
ท่านก็ลืมตาขึ้น เอ๊ะแปลก เวลามหาโยคีโยกตัวมาข้างหน้าทีมาที่กองไฟทีวืดไฟมันก็จะเปลวไฟก็พุ่งไปทางท่านวืด
อ๋อ
พอมหาโยคี วืดตั้งตรงไฟก็วืดกลับ
อ๋อ
ท่านก็ เอ๊ะลือมันบังเอิญมั้ง
<laughs>
ระหว่างมานี่เผื่อจะมีลมลมพัดมั้ง
ครับ
สังเกตดูอีกสองครั้งวืด อ่ะเปลวไฟมาอีกแล้วทางท่าน
อ๋อ อ๋อ
แล้วอย่าลืมว่ากองเพลิงนี่ใหญ่นะ
ครับ
ไม่ใช่จุดตะเกียงคุยกัน
ครับ
หรือกองเพลิงอะไรหน้าหนาว
ครับ
กองเล็กๆที่เคยเห็นชาวเหนือเขาเอาข้าวเหนียวไป ปั้นๆแล้วเสียบไม้แล้วพี่
ปิ่ง
อย่างนี้แล้วก็คุยกัน
<laughs> ครับ
โอ้ยมันอีหลีดี